สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys. นี่นะคะ วันนี้หนิงก็จะพามาปลูกผักนะคะ นี่จ้า หลังจากผักหนิง คืออันน้องๆของหนิงเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง กะมาอาบแดดจ้ะพี่น้องนี่ กะอยู่เทิงชั้นเนาะนำจ้ะพี่น้อง ก็คือแบบว่าหนิงก็จะมาเพาะผักเพิ่มพี่น้อง เพราะว่าอันนั้นก็เป็นพวกแตงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหนิงจะพามาเพาะพวกสลัดเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวเนาะจ้ะ นี่ผักชีลาว กลับหัวกลับหาง ผักชีลาว แล้วก็มีหลายผักเด้อพี่น้อง หนิงก็ว่าจะเพาะเพิ่มจ้ะ นี่มีถั่ว อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักชีโรยหน้านะคะ นี่ผักชีโรยหน้า นี่ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ เซเลอรี่นะจ๊ะเนาะ นี่ก็จะมีหลายผักพี่น้อง นี่หนิงก็สิซื้อมาใหม่ นี่ผักก็จะมีหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ จัดสลัดจ้ะพี่น้อง หนิงก็จะได้เพาะสลัดเพาะอันนี้ไว้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าหนิงเพาะพวกนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพวกนี้นะเขาต้องใช้ระยะเวลาการเติบโตนานนะคะ หนิงก็เลยเพาะก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เม็ดผักบุ้งนะคะ นี่เมล็ดผักบุ้งนะคะ หนิงก็มีผักหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนิงอาจจะบ่ได้เพาะเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่จ้ะ ผักหนิงก็จะมีหลายหลากหลายจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะมีกะเพราพร้อม กะเพราแดงนะคะ นี่มีฮอดบักเขือพี่น้อง นี่หนิงก็สั่งมาเนาะจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเป็นใบกะเพรานะคะ นี่ อันของเมืองไทยจ้ะ อันนี้ก็คือจะเป็นของเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พวกถั่วพวกหยังของอันนี้ อันนี้เป็นถั่วของอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ หนิงกะเพาะไปแล้วเนาะ นี่คะน้า คะน้าหนิงก็เพาะไปแล้วนะคะ หนิงเพาะไปแล้ว หนิงก็อันนี้นะคะ นี่ก็คือใบแมงลักนะคะ หนิงก็เพาะไปแล้วนะคะ นี่จ้ะ ผักหลายโพดพี่น้อง ผักหลายหลาย แต่ว่าหนิงก็จะเพาะเอาแค่ที่หนิงจะปลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ก็จะมีเบิดทุกผักเด้อพี่น้อง ผักกวางตุ้ง คะน้า อันนี้ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกาดจ้ะ นี่ก็จะเป็นโหระพานะคะ นี่ก็จะมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ นี่หนิงก็จะมีผักหลากหลายชนิดนะคะ นี่จ้ะ หนิงก็จะเพาะอย่างละเล็กอย่างละหน่อยนะคะ อันนี้อย่างนี้ฟักทอง ฟักทองก็มีนะคะ นี่ ฟักทอง นี่ มีเบิดจ้ะพี่น้อง นี่ พันธุ์ผักหนิงจ้ะ ก็มีหลายจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองของฝรั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นฟักทองของฝรั่ง ฟักทองน้อยๆจ้ะพี่น้อง นี่หนิงกะบ่ได้ปลูกฟักทองหรอกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักกาด อันนี้บ้านเฮาจ้ะพี่น้อง อัน ผักกาดเขียวน้อย ผักกาดหินบ้านเฮานะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ก็อันนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหยอง นี่ นี่จ้ะ นิ้งกะมีทุกผักเอาโลดจ้ะพี่น้อง กวางตุ้ง นี่ ก็คือ อันนี้จ้ะพี่น้อง นิ้งกะแกะเพาะบ้างแล้วก็มีนะคะ นี่จ้ะ ก็คือ นิ้งกะเพาะไปบ้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันใดที่มันเป็นผักไทยใช้ระยะเวลาในการเติบโตนานนะคะ นิ้งก็เพาะก่อนเนาะ นี่จ้ะ อันใดที่เป็นผักฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เขาใช้เวลาเร็วนะคะ ในการเติบโต เพราะว่าเขาอันนี้กับสภาพอากาศนะคะ นิ้งก็จะเพาะทีหลังนะคะ นี่จ้ะ พวกนี้ก็คือเพาะก่อนจ้ะ จนใหญ่แล้วจ้ะ นี่พวกที่นิ้งรีวิวให้เบิ่งนั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นิ้งก็ซื้ออันนี้มาใหม่ เพราะว่าอีหยัง ที่นิ้งเพาะแตงเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นิ้งเพาะแตงนี่ นิ้งเพาะใส่แก้วเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นแก้วกาแฟนะคะ แก้วกระดาษกาแฟนะคะ นี่นิ้งเพาะใส่กาแฟ เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าแก้วกาแฟนี่เพิ่นใหญ่จ้ะพี่น้อง ใหญ่กว่าช่องอันนี้จ้ะพี่น้อง นี่ ใหญ่กว่าช่องผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ นิ้งก็เลยเพาะใส่แก้วกาแฟ เพราะว่าเพิ่นดนกว่าจะได้ออกจากข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า แตงนิ้งกะต้นใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ต้นสูงแล้วจ้านี่ รอแล้วนะคะ รอที่จะออกไปปลูกนอกบ้านแล้วนะคะ ต้นแตงนะคะ ก็คือ นี่ ต้นอันนี้ก็ใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ ก็คือพวกนี้หนิงก็จะเพาะใส่แก้วนะคะ เพราะว่าเขาจะมีช่องใหญ่กว่าอันนี้นะคะ อันนี้หนิงกะไปซื้อมา หนิงกะว่าหนิงจะเพาะสลัดเนาะพี่น้องเนาะ หนิงจะเพาะสลัดใส่นี่ นี่จ้ะ ซื้อมามันก็จะมีสามชิ้นให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ก็ที่ใส่ดินนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่รองนะคะ ก็คือรองเพื่อไม่ให้น้ำหยดนะคะ นี่จ้ะ มันก็จะเป็นที่รองนะคะ นี่จ้ะ ก็จะเป็นที่รองนะคะ ที่รองในการใส่ดินนะคะ นี่จ้ะ ก็จะอันนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีฝานะคะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นฝานะคะ นี่ฝาเพื่อครอบนะคะ เวลาเราปลูกผักเสร็จนะคะ เพราะว่าอากาศอยู่ฟินแลนด์มันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ มันก็จะครอบไว้แบบนี้นะคะ อากาศอยู่ฟินแลนด์หนาวจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้การเพาะผักเพาะหยังจั่งซี้จ้ะ ถ้ามีอันนี้ซอยเพิ่นก็จะอุ่น เพิ่นก็จะออกไวจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่เดี๋ยวหนิงจะพามาเพาะกันนะคะ นี่ว่าจะเพาะอันนี้ยังไงนะคะ นี่จ้า ก็คือหนิงกะอธิบายให้เบิ่ง หนิงลืมเอาให้เบิ่งก่อนที่หนิงจะอันนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งการเพาะกันจ้ะ นี่ นิงก็จะเพาะสลัดนะคะ เดี๋ยวก่อน นิงจะเพาะสลัดอันนี้จ้ะพี่น้อง นี่สลัดอันนี้จ้ะพี่น้อง สลัดนี่ นิงคาดว่าอีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานก็จะได้ออกจากบ้านได้แล้วนะคะ อากาศ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวนิงจะเพาะสักสองต้นนะคะ ก็คือช่องหนึ่งนิงจะเพาะสองต้น เพาะน้อยหลายกับอันนั้นจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ เมล็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เห็นบ่นอ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่เนาะ มันก็อันนั้นนะคะ นิงก็จะเอาไม้อันนี้นะคะ ไม้จิ้มฟันนะคะ ก็จะอันนี้เขี่ย นิงจะเพาะได้จักต้นนี่ สองต้นก็พอเนาะ ดิน นี่นะคะ นิงก็จะเขี่ยแล้วนิงก็จะเอาเม็ดลงนะคะ นิงก็จะเพาะนี่ละจ้ะ ทีละหน่อยนะคะ เพาะจักสามต้นเนาะ จะเดี๋ยวนิงเพาะสามต้นดีกว่าพี่น้อง เพราะว่า อันนี้จ้ะ นี่จ้ะ นิงก็จะเพาะไปเรื่อยๆ แล้วจ้ะพี่น้อง นี่นิงก็จะเขี่ยดินแบบนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวๆ ปลูกสามต้น ต้นนี้ ต้นกลาง ก็ต้นนี้นะคะ จ้ะ กะถ้าเพาะแบบว่า ถ้าแม่นว่าเฮาหว่านหลายๆ เพิ่นก็เกิดอันนั้น เกิดหลายแล้วบัดนี้เพิ่นบ่อันนั้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่สมบูรณ์จ้ะ เพิ่นอันนั้นจ้ะ ทุกปีนิงก็หว่านเอาละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหว่านน่ะมันก็ดนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าร้อนแล้วมันดนเนาะ ดนกว่าจะขึ้นนะจ้ะพี่น้อง นิงก็เลย ปีนี้นิงก็เลยว่านิงจะเพาะแล้วก็ถึงเวลานิงก็จะไปปลูกเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะใหญ่ ใหญ่ไวกว่ากันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นก็จะใหญ่ ใหญ่ไวกว่ากันอยู่จ้ะ การหว่านกับการปลูกแบบว่าเฮาเพาะไว้นะจ้ะพี่น้อง จ้ะ กะนั่งเพาะไปจ้ะพี่น้อง นี่ ก็นั่งเพาะไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็คือ อันนั้นจ้ะพี่น้อง ทุกปีหนิงหว่านถิ่มไว้ หนิงก็โดนจ้ะพี่น้อง กว่าจะอันผักจะใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หนิงก็เลยว่าปีนี้เดี๋ยวหนิงจะเพาะเอา ถามว่าทันกินบ่ มันก็ทันกินอยู่ แต่ว่าหังอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็อยากกินไวจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็เลยลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าอันจะได้กินไวบ่ เพราะว่าสภาพอากาศฟินแลนด์มันก็บ่แน่นอนเด้พี่น้อง มันเป็นสภาพอากาศที่แบบว่า อันนั้นจ้ะ สภาพอากาศมันบ่แน่นอน แล้วมันก็แบบว่า เฮาก็บ่ฮู้คือกันนะจ๊ะพี่น้อง สภาพอากาศอยู่นี่นะจ๊ะ ก็เป็นสภาพอากาศที่แบบว่า เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็อุ่นนะจ๊ะ มันอันนั้น สภาพอากาศ เกี่ยวกับสภาพอากาศจ้ะพี่น้อง ก็เลยอันนั้นยากจ้ะ ในการเพาะผัก เพาะหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อันนั้นจ้ะ ยากในการเกิดของเพิ่นนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง อยู่ต่างแดนกะหาเพาะผักจ้ะพี่น้อง นี่ อัน อยู่ในตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีอันเพาะผักนี่ก็มีหลายแบบหลายอย่างพี่น้อง เฮาก็ไปเลือกเอาจ้ะว่าเฮาอยากได้แบบใดจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลือกเอา มีหลายแบบหลายอย่างโพด นี่จ้ะ เพาะ ที่หนิงเพาะแตงน่ะ หนิงไปเห็นอันนี้แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหนิงก็คิดว่า เพิ่นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอันช่องน้อย แล้วอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นก็แบบว่า แตงมันก็สิต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหนิงคิดว่าหนิงเพาะไวปีนี้ หนิงก็เลยเพาะใส่แก้วจ้ะพี่น้อง มันจั่งสิได้เป็นแบบว่าต้นไผต้นมันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ หนิงก็เฮ็ดไปตามประสาหนิงละจ้ะ นี่จ้ะ ก็เพาะไปจ้ะ มาลงหลาย ลงหลายเม็ด ก็สิออกหลายเม็ดบ่ อย่าออกหลายหลาย นี่จ้ะ ออกหลายหลายก็อันนั้นจ้ะพี่น้อง ก็ต้นมันก็บ่อันนั้น บ่สมบูรณ์ ก็อันนั้นจ้ะ นี่เนาะจ้ะ Ning ก็อันนั้นจ้ะ เอาอันให้เบิ่งจ้ะพี่น้องว่า เพาะในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้หิมะก็ยังบ่ละลายเนาะพี่น้องเนาะ Ning ก็เพาะในบ้านให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ ก็เอาอันนี้เสียบ เสียบเพราะมันเป็นร่องเข้าไปจ้ะพี่น้อง นี่ ก็กลบดินจ้ะพี่น้อง อันนี้ ผักกาดอันนี้ก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง นี่เอาไว้กินกับส้มตำจ้ะ กินกับส้มตำ กินกับป่น หน้าฮ้อนมากก็พอได้ปลูกผักกินอยู่จ้ะพี่น้อง หน้าหนาวมานี่ก็โอ้ย หนาวยาวนานนะคะ ก็คือ นี่ล่ะ ก็จะได้มีความสุขในการได้ปลูกผักหน้าร้อนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่หน้าหนาวก็มีความสุขไปอีกแบบ หน้าร้อนก็มีความสุขแฮง ได้เข้าป่านำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้ะ รอหิมะละลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดออกบ่ ออกหลายบ่น้อปีนี้ คือจั่งหนาวโดนแท้ กะทาเนาะพี่น้องเนาะ ทาเบิ่ง ทาลุ้นเบิ่งว่าเห็ดปีนี้สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็จะเพาะปลูกไป ปลูกไปนะคะ จ้ะ Ning ก็จะใส่ให้มันหมดเม็ดจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีเม็ดอยู่นี่ ในมือ Ning นี่สองสามเม็ดจ้ะ นี่จ้า ก็สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อจ้า เมืองไทย ทุกคนเด้อจ้าเด้อ Ning กะนี่ล่ะจ้ะ สงกรานต์ปีนี้กะหิมะกะยังบ่ละลายจ้ะพี่น้อง กะเล่นหิมะไปจ้ะ นี่จ้ะ กะเนาะ อยู่คนละขั้วโลกจ้ะพี่น้อง นี่ อยู่กันคนละขั้วโลกนะคะ อากาศก็จะต่างกันนะคะ ก็ขอให้ม่วนในสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะพี่น้อง นิ้งจะพาเพาะ อันนี้ก็ผักชีโรยหน้านะคะ ผักชี ก็กลิ่นหอมเหมือนบ้านเราเลยนะ นี่จ้ะ ก็คือผักชีโรยหน้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนิ้งพาอันนั้นเพาะจ้ะพี่น้อง สาม สาม นี่นะคะ เม็ดก็จะเหมือนกับบ้านเราเลยนะคะ นี่ นี่จ้ะ เม็ดผักอันนั้นจ้ะ ผักชีโรยหน้านะคะ นี่จ้ะ นิ้งกะอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนิ้งให้เบิ่งชัดๆ ทางนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นิ้งกะจิ้มอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มเพราะเพิ่นเป็นฮูจ้ะพี่น้อง นี่ เพราะเป็นฮูจักหน่อย นิ้งก็จะเอาลงรูละเม็ด รูละเม็ดนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ากะเพาะ ใกล้จะถึงหน้าร้อนแล้วจ้าพี่น้อง กะเพาะผักจ้ะ นี่ ก็เอาไม้จิ้มนะคะ ให้มันมีร่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็จะเอาเม็ดลงไปจ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ก็อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สงกรานต์แล้วนะคะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ นี่จ้ะ นิ้งอยู่เมืองนอกกะ นิ้งอยู่คนละขั้วโลกกะ อันนั้นจ้ะพี่น้อง ก็นี่ละจ้ะ อันสงกรานต์บ้านเฮาก็เริ่มเพาะผักจ้ะพี่น้อง นี่กะจะเริ่มเพาะผักนะคะ เริ่มเพาะผักจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศอยู่ฟินแลนด์เพิ่นกะหนาวเนาะจ้ะเนาะ ก็จะสภาพอากาศหนาว ก็จะเพาะผักเพาะหยังกะจะเพาะได้เฉพาะหน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะ กะอันนี้เนาะ หน้าร้อนเราก็เพาะผักไว้กินนะคะ นี่จ้ะ กะเป็นวิถีชีวิตต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้อง กะเพาะผักไว้กินจ้ะพี่น้อง นี่ นิ้งก็จะเพาะไว้ นิ้งมีบ้านผัก บ้านผักหลังน้อยๆ จ้ะพี่น้อง อยู่นอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นผักไทย ถ้าเป็นผักไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง นิ้งก็จะเพาะ Ning ก็จะเอาไว้ในบ้านผักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นผักสลัดของฝรั่งนะคะ Ning ก็มีแปลงผักอีกแปลงหนึ่งนะคะ Ning ก็มีแปลงผักอยู่ข้างนอกคือกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ Ning ก็จะเอาผักสลัดฝรั่งนี่ เขาทนกับสภาพหน้าหนาวได้นะคะ Ning ก็จะเอาเขาไว้ในแปลงผักนะคะ แต่ถ้าเป็นผักไทยหรือไม่ก็ผักที่มันไอ้นั่นนะคะ Ning ก็จะเอาไว้ในบ้านผักนะคะ นี่จ้ะ นี่ Ning เพาะให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องว่าปีนี้ผัก Ning จะงามบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ Ning กะอันนั้นจ้ะ อยู่นี่ Ning ก็มักหน้าฮ้อน หน้าฮ้อนนะ Ning มัก เพราะว่ามันจะได้ปลูกผัก จะได้เข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ฟินแลนด์ก็หนาวนะคะ หนาว นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยว Ning เอาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่า Ning อันเจาะฮูแล้ว Ning อันนั้นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เม็ดผัก อันผัก อันนี้ก็จะเป็นผักชีโรยหน้านะคะ เหมือนบ้านเราเลยนะคะ เม็ดผักนะคะ นี่เดี๋ยว Ning จะอันนั้น วิธีปลูกให้ดูนะคะ อันวิธีนี้ก็เป็นวิธีของ Ning เองเด้อจ้ะเด้อ นี่ Ning ก็ไม่ได้มีแบบว่าทฤษฎีอะไรมากมายนะคะ เราก็ทำเฮ็ดไปตามที่เฮาถนัดนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ กะกลบไว้จ้ะพี่น้อง กลบดิน Ning ก็จะเจาะรูเข้าไป Ning จะปลูกห้าต้น ห้า จ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าหว่านนี่เพิ่นก็ขึ้น เพิ่นก็ขึ้นแบบว่า อันนั้นหลายจ้ะพี่น้อง ถ้า Ning หว่าน Ning ก็หว่านหลายหลายดอก เพราะว่า Ning ก็อยากให้มันแล้วเร็วเนาะ Ning ก็ฟ้าวเฮ็ด Ning ก็หว่านแบบว่าเม็ดมันเหลือ Ning ก็เอาใส่ มันก็หลายจ้ะพี่น้อง มันขึ้นมา ขึ้นมาหลาย ยาม Ning เด็ดกิน Ning ก็ถอนรากออกนำจ้ะพี่น้อง เพื่อต้นอื่นสิได้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ทุกปีนะ Ning หว่านเอาพี่น้อง แต่ว่าปีนี้คล้ายๆว่าช่วงนี้มันบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เม็ดนี้มียัง มีละ ก็เลยมาเพาะผักจ้ะพี่น้อง เพาะผัก นี่ นี่นะคะ นี่จ้ากะอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็น ผักอันนี้นะ เพาะกินได้เรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ คือว่าเขาโตไว แล้วเขาก็อันนี้ไวนะคะ คือ Ning ก็จะเพาะแบบว่าอันนั้นจ้ะพี่น้อง Ning เพาะกินเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าผักอันนี้นะ เขาเหมือนเขาแก่เร็วนะคะ ช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือสามารถเพาะกินได้เรื่อยๆ นะคะ นี่จ้ะ เพาะได้เรื่อยๆ จ้า Ning กะอันนั้นจ้ะ ช่วงนี้มันยังหนาวอยู่ Ning กะเพาะอันนั้นจ้ะพี่น้อง เพาะถิ่มไว้ แต่ว่าถ้าแม่นว่าช่วงหน้าร้อนนะจ้ะพี่น้อง ถ้าผักอันใดมันหมดจั่งซี้ เฮาก็เอาไปหว่านเสริมได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าเริ่มต้นนะคะ นี่ ช่วงที่แบบว่าเริ่มต้น เฮาก็เพาะก่อนจ้ะ จ้า วิธีเพาะผักสไตล์ Ning นะจ๊ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง Ning เจาะฮูแล้ว Ning ก็เอาผัก เอาเม็ดผักลงไปนะจ๊ะเนาะ เอาเม็ดผักลงไปตามที่เฮาเจาะฮูนี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เขี่ยลงไปจักหน่อย เขี่ยลงไปจักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่ เขี่ยลงไปนะคะ กดลงไปนะคะ นี่จ้ะ นี่ แล้วเราก็จะเอาดินกลบนะคะ นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ คือว่าการอันนั้นจ้ะ นี่จ้ะ ก็เฮ็ดบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาดินกลบ แล้วบัดนี้ก็ เฮากะอันนั้นจ้ะพี่น้อง รดน้ำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยว Ning เพาะให้เบิ่งจ้ะ